เสริมโหงวเฮ้ง บนใบหน้านะคะ สำคัญที่สุดเลยอันดับแรกเลยนะคะ ที่น้ำตาลจะแนะนำให้ทำกันคือ ผิวหน้านั่นเอง ผิวหน้าจะต้องไม่มีฝ้ากระจุดด่างดำเลยนะคะ แล้วก็ผิวสีผิวจะต้องสม่ำเสมอกันนะคะ น้ำตาลก็จะแนะนำให้มาขัดหน้านวดหน้าจี้ไฝจี้ฝ้าออกนะคะ แต่สำหรับคนที่ฝ้าหนาๆหรือว่ากลัวเจ็บนะคะ ก็จะแนะนำให้ใช้ครีมตัวนี้นะคะ ซึ่งเห็นผลได้ใน 7 วันเลยนะคะ ก็ สามารถเข้าไปสั่งซื้อในตะกร้านะคะ เดี๋ยวน้ำตาลจะปักตะกร้าให้นะคะ จะมี 3 สูตรนะคะ ตัวนี้เป็น Whitening Cream Original Kuwait นำเข้านะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้น กลางคืนเท่านั้นนะคะ ทาบางๆหรือโบกช่วงตรงที่มันหนาๆมากๆนะคะ แล้วของเรามี3สูตรนะคะ มีผิวมันผิวผสม ผิวผสมคือผิวที่แพ้ง่ายนะคะ ผิวแพ้ง่ายคือผิวผสมและผิวหน้าที่แห้งกร้านนะคะ ผิวหน้าที่แห้งกร้านสูตรที่ผิวแห้งนะคะ ก็จะแนะนำของผู้ที่อายุ 50 ขึ้นไปนะคะ ผิวผสมก็ส่วนมากจะเป็น ผิวที่แพ้ง่าย ที่เป็นสิวง่าย ที่ เป็นภูมิแพ้ หรือเป็นผิวที่ ทาอะไรนิดหน่อยก็แพ้นะคะ ก็สามารถใช้ตัวแพ้ง่ายเป็นผิวผสมไป แต่สำหรับคนที่ผิวหน้ามันนะคะ มันจะไม่มีตัวน้ำมันออยล์เลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปซื้อสั่งกดตะกร้าในตามสูตรของผิวนะคะ การดูผิวนะคะ จะต้องดูผิวหลังล้างหน้าแล้ว 10 นาทีนะคะ ว่าผิวเรามีน้ำมันออกมาไหม ผิวเราแห้งตึงไหม ถ้าผิวหน้าเป็นแบบตึงๆล้างหน้าแล้วตึงนะคะ กดไปเนี่ยมันจะตึงเจ็บๆหน่อย อันนั้นนะคือผิวแห้งนะคะ ผิวแห้งหรือว่าผิวลอกเป็นขุยๆแตกเป็นขุยๆนะคะ อันนั้นคือผิวแห้ง แต่ถ้าผิวผสมนะคะ ล้างหน้าแล้วนะคะ จะมีผื่นๆ จะแพ้ง่ายนะคะ คือจะแพ้แม้กระทั่งน้ำประปาบ้านเรานั่นเองนะคะ ก็สังเกตผิวกันดูดีๆ แล้วก็เลือกครีมใช้นะคะ ให้ตรงกับปัญหาของผิวหน้านะคะ มันก็จะช่วยให้ใบหน้าของเรานะคะ ใช้ครีมตัวนั้นนะคะ ได้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ จากน้ำตาลก็ฝากไปด้วยนะคะสำหรับครีมคูเวต Whitening นะคะ ตัวน้ำตาลเองก็ใช้เป็นประจำทุกคืน ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง เพราะว่า ใบหน้าของน้ำตาลก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแล้วนะคะ ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง และแนะนำนะคะ ควรผลัดเซลล์ผิวอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะคะ ตามสภาพผิวหน้านะคะ ควรเข้า ร้านเสริมสวยขัดหน้านวดหน้ามาร์กหน้าบ้างนะคะ เพื่อกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวและก็การไหลเวียนของ เลือดของน้ำเหลืองบนใบหน้านะคะ ให้มีความไหลเวียนได้ดีขึ้นนั่นเอง เพื่อจะได้สร้างซ่อมแซมเซลล์ใหม่ๆขึ้นที่ดีขึ้นนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะขัดหน้านวดหน้าที่ร้านน้ำตาลก็จะมีบริการให้ด้วยนะคะ ในพาราหลักร้อยเองค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 10 ขั้นตอนแล้วก็บำรุงผิวให้ตามสูตรเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมครีมกันแดดนะคะต้องใช้ครีมกันแดดทุกวันตอนเช้านะคะ ตื่นเช้ามาล้างหน้าก็ทาครีมกันแดดอย่างเดียวไม่ต้องทาครีมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใช้แค่กันแดดอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวจะปักหมุดนะคะครีมกันแดดครีม whitening คูเวตนะคะสำหรับหลาย ๆ สูตรให้กับทุกท่านนะคะ ก็แนะนำนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นโหงวเฮ้งที่สำคัญถ้าใบหน้าของเราไม่เรียบเนียนไม่สว่างสีไม่เสมอกันนะคะ มันก็จะทำให้ ทุกอย่างไม่ราบรื่นนะคะ ก็ความน่าเชื่อถือการพูดคุยเจรจาค้าขายอะไรก็ยากมาก ๆ เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักหลังบ้านหรือทักบ้านเขียวได้เลยค่ะ